สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคนนะคะ พบกับแม่เอกกี้ไบโพล่าอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่เอกกี้ไบโพล่านะคะ มาขายส้มตำที่คลองสามค่ะที่รัก <laughs> ใครสนใจแวะมานะคะ ส้มตรงส้มตำแซ่บรสจัด แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตร้องเพลงบวงสรวงค่ะนะคะ รถถังชนกีรถถังชนกีตัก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 ระเบิดเขากีระเบิดเขากีตัก ต้องแวะมาแล้วหนึ่งอีดอกนะคะมามามา แม่หรือพ่อคะเยี่ยแต่งสวยจึ้งขนาดนี้ผมยาวขนาดนี้มาหากูว่ากูเป็นพ่ออีดอกนะคะ ตายมาแล้วกี่วันคะ ลงไปแดกในโลงอีดอก แม่ด่าหนูหน่อย พวกมึงไม่เสือกสลุดแชทขึ้นมาล่ะ
สแลชชื่อ
เออสแลชชื่อก็สแลชชื่อ
ป้าครับป้าครับ
ใครเขาเป็นป้ามึงไอเด็กแหมเรียกกูซะป้าเชียวสั่งอะไร
สั่งส้มตำหน่อยครับ
เออเอาอะไรพูดมา
ส้มตำปูปลาร้าไม่เผ็ดมากพริกสองเม็ดมะละกอกรอบไหมพริกสด